กที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครมอบให้ได้คริสต์มาสคือความหวังของหัวใจอยากให้ทุกคนได้รู้พระเยซูได้ลงมาเกิดเพื่อเรา ข่าวดีที่แสนสำคัญวันนี้ยิ่งกว่าสิ่งไหนคือรักของพระองค์พร้อมให้ทุกคนแค่เพียงเข้ามารับไป เนื้อเสียงเพลงงานเลี้ยงและผู้คนคือรักที่มาจากฟ้า พระเยซูคือของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เรามารักที่มีความหมายเพื่อทุกคนวันนี้ไม่ต้องตามหา ให้ความรักพระองค์เข้ามาในหัวใจ ข่าวดีที่แสนสำคัญวันนี้ยิ่งกว่าสิ่งไหนคือรักของพระองค์พร้อมให้ทุกคนแค่เพียงเข้ามารับไป เนื้อเสียงเพลงงานเลี้ยงและผู้คนคือรักที่มาจากฟ้า พระเยซูคือของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เรามา รักที่มีความหมายเพื่อทุกคนวันนี้ไม่ต้องตามหา ให้ความรักพระองค์เข้ามาในหัวใจ อ๋อ พระองค์คือเหตุผลที่มีวันนี้
สวัสดีอาจารย์ทุกท่านในเช้าวันนี้นะครับขอต้อนรับอาจารย์ทุกคนเข้าสู่ การนมัสการในช่วงเช้าเพื่อรับการเสริมกำลัง ที่มาจากพระเจ้านะครับ มีพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับที่ก่อนที่เราจะนมัสการ นะครับอิสยาห์บทที่เก้าข้อหกกล่าวว่าด้วยว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งที่ประทานแก่เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของเขา และเขาจะได้รับการขนานนามว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราช เราจะนมัสการด้วยการด้วยเพลงจงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์นะครับ จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ ทุกประเทศจงตื่นยินดีร้องเพลงกับเจ้าฟ้ารังสี เพลงเสียงคืนด้วยใจชื่นเต็มพระคริสต์เกิดที่เบธเลเฮมฉันฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ สาธุการพระเจ้าเบื้องบน องค์พระคริสต์สถิตเบื้องบนเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน ความพระทัยลงมาบังเกิดแด่มารียิ่งผู้ประเสริฐ องค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดลงมาทรงกายมนุษย์ทรงสถุผู้ปรากฏเป็นพระเยซู อิมมานูเอลเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเยซูเป็นมิตรไมตรีทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดี เป็นสว่างแห่งความชอบธรรมทรงทั่วทุกประเทศชูกัน ทรงมา ผู้คนลงหายเกิดผู้ช่วยปวงจนพ้นตายและทรงยกบาปโทษให้พลันรอดชีวิตตลอดนิรันดร์เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา จากเบื้องบนนะครับในเทศกาลคริสต์มาสนี้เรารู้ว่ามีความหมายที่ยิ่งใหญ่ต่อเราทั้งหลายต่อมนุษย์ทั้งปวงนะครับก่อนที่เราจะฟังพระคำของพระเจ้านะครับ นะเราจะนมัสการด้วยอีกเพลงหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าข้าผจญทุกสิ่ง นะครับฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระเจ้า นะครับเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และพระเจ้าจะทรงทำหน้าที่เพื่อช่วยเหลือเป็นกำลังเป็นแรงที่เสริมเรา นะครับเป็นเพื่อนมิตรสหายที่แท้จริงในชีวิตของเรา นะครับ อย่าทุกข์ร้อน ในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมออย่าทุกข์ร้อน อย่าทุกข์ร้อน ในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง โดยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ขอให้เราร่วมใจฐานก่อนที่จะฟังพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ด้วยกันนะครับ โมทนาสาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักความหวังความเชื่อที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสเวลา ช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่มีความหมายต่อมวลมนุษยชาติคือพระองค์ทรงทรงพระบุตร องค์เดียวของพระองค์ลงมาเพื่อไถ่เราทั้งหลายทุกคนเพื่อจะทำให้ชีวิตของเราได้ ชีวิตที่สมบูรณ์ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรด อวยพรพระคำพระวจนะของพระองค์จะเป็นที่หนุนจิตชูใจ จะเป็นที่ทำให้เราทั้งหลายได้รับกำลังได้ความได้รับความเข้าใจในชีวิตของเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ครับในเช้าวันนี้เราจะฟังพระคำของพระเจ้าด้วยการจากผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ
ครับสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็ ทุกท่านที่ รับชมร่วมกันนะครับทาง ออนไลน์นะครับในเช้าวันนี้นะครับ ครับเรามาสู่ใน เทียนเล่มที่สองนะครับในสัปดาห์ที่สอง ของการเตรียมรับเสด็จนะครับก็เป็นเทียนสีเหลืองนะครับเป็นเทียนสีเหลือง เทียนแห่ง ทูตสวรรค์นะครับ อยากจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับจากพระธรรมลูกา บทที่หนึ่งนะครับข้อที่ยี่สิบหก เป็นต้นไปนะครับได้บอกไว้ว่า เมื่อถึงเดือนที่หกพระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลนั้น ให้มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรตมาถึงหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่ได้มั่นกันไว้กับชายคนหนึ่งที่ชื่อโยเซฟ เป็นคนในเชื้อวงศ์ดาวิด หญิงพรหมจารีนั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์เข้าบ้านมาถึงหญิงพรหมจารีนั้นแล้วว่า เธอผู้ซึ่งพระเจ้าทรงโปรดปรานมาก จงจำเริญเถิด พระเป็นเจ้าทรงสถิตอยู่กับเธอ ฝ่ายมารีก็ตกใจเพราะคำพูดของทูตนั้นและรำพึงว่าคำทักทายนั้นจะหมายว่าอย่างไร แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่เธอว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้วดูเถิดเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะทรงเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระเจ้าจะทรงประทานพระพร พระที่นั่งของดาวิด บรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่านและท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่านจะไม่รู้จักสิ้นสุดเลย ฝ่ายมารีทูลทูตสวรรค์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้ายังหาได้ร่วมกับชายไม่ ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอและฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอเหตุฉะนั้นบุตรที่จะเกิดมานั้น จะได้เรียกว่าวิสุทธิ์และเรียกว่าพระบุตรของพระเจ้า ครับแล้วก็ต่อนะครับดูสินางเอลิซาเบธญาติของเธอชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรเป็นชายด้วยบัดนี้นางนั้น ที่ทรง ที่คนเขาถือว่าเป็นหญิงหมันก็มีครรภ์ให้หกเดือนแล้วเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ส่วนมารีจึงทูลว่าดูเถิดข้าพเจ้าเป็นทาสีของพระเป็นเจ้าข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่านแล้วทูตนั้นก็จากเธอไป และอีกตอนหนึ่งนะครับในพระธรรมลูกานะครับบทที่สองนะครับ ตั้งแต่ข้อที่แปดไปได้บอกว่าในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนาเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืนมีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้ามาปรากฏแก่เขาและพระสิริของพระเป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขาและเขากลัวนักฝ่ายทูตองค์นั้นกล่าวแก่เขาว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลายคือความปรีดียิ่งซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวงเพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลายคือพระคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมืองดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลายคือท่านจะได้พบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้นมีชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาอยู่กับทูตองค์นั้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่าพระสิริ จงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น ครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในสองตอนนี้นะครับเราได้เห็นถึง ทูตสวรรค์นะครับที่ได้มาบอกข่าวดีทั้งกับโยเซฟมารีและกับทูตสวรรค์นะครับดังนั้นในการที่เราระลึกถึงข่าวดีต่างๆนั้นเราก็จะต้องนึกถึงทูตสวรรค์นะครับในการที่ทูตสวรรค์นั้น เป็นผู้ส่งหรือบอกข่าวดีเราจะเห็นว่าเวลาเราไปร้องเพลงแคโรลิ่งใช่ไหมครับก็เขาก็จะบอกว่าเป็นเหมือนทูตสวรรค์ใช่ไหมครับเป็นเหมือนทูตสวรรค์มาส่งข่าวดีมาส่งบทเพลงนะครับดังนั้นในทุกๆวันนะครับอยากจะให้เราใช้ชีวิตเหมือนกับทูตสวรรค์ในการที่เราพร้อมที่จะประกาศข่าวดีให้กับอีกหลายๆคนที่ต้องการอยากจะรู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเฉพาะในช่วงโอกาสดีๆเช่นนี้ในเทศกาลคริสต์มาสที่เราจะสามารถประกาศและในการที่เราจะบอกถึงข่าวดีนั้นนะครับความหมายที่แท้จริงในวันคริสต์มาสว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมาบังเกิดบนโลกมนุษย์นี้พระองค์ทรงกระทำภารกิจการสั่งสอนเป็นแบบอย่างเรื่องความถ่อมใจและพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนดังนั้นข่าวดีเช่นนี้นะครับเราเป็นผู้หนึ่งที่เรารู้แล้วนะครับว่าข่าวดีเช่นนี้เราไม่ควรเก็บไว้เช่นเดียวกันนะครับเราจะเห็นว่าทูตสวรรค์นำข่าวดีไปบอกกับมารีมารีก็ตกใจนะครับมารีก็ตกใจณเวลานั้นเช่นเดียวกันกับคนเลี้ยงแกะนะครับคนเลี้ยงแกะพอเห็นทูตสวรรค์เป็นไงครับตอนผมจำได้ตอนผมเป็นอนุชนนะครับตอนผมเป็นอนุชนผมก็ได้แสดงละครที่โบสถ์นะครับก็จะได้แสดงเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับเป็นคนเลี้ยงแกะนะครับพอทูตสวรรค์มาครับเราต้องทำหน้าป้องนะครับแล้วก็จะมีแสงไฟกระพริบกระพริบนะครับแล้วเราก็จะต้องพูดว่าโอ๊ยผีผีกลัวกลัวนะครับ ก็ตอนแสดงละครนี่ตอนเด็กนี่จำได้เลยนะครับนะก็จะบอกว่าเราจะกลัวทูตสวรรค์แต่เป็นไงครับพอเราได้เห็นประโยคที่ทูตสวรรค์บอกนะครับก็คือว่าอย่ากลัวเลยใช่ไหมครับเพราะเราจะนำข่าวดีนะครับนำข่าวดีมาบอกอย่างท่านทั้งหลายนะครับคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ไถ่พระเมสสิยานะครับจะมาบังเกิดบนโลกใบนี้นะครับดังนั้นในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนะครับในสัปดาห์ที่สองในเทียนเล่มสีเหลืองนี้เราจึงระลึกระลึกถึงทูตสวรรค์นะครับในการที่ได้ลงมาบอกข่าวดีให้กับมารีโยเซฟนะครับและคนเลี้ยงแกะดังนั้นเช่นเดียวกันครับในปัจจุบันนี้เราก็ต้องเป็นผู้หนึ่งที่เราจะเป็นทูตสวรรค์นั้นในการที่จะนำข่าวดีนำข่าวประเสริฐนะครับไปบอกให้กับคนที่ยังไม่รู้จักรวมถึงคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงในวันคริสต์มาสที่จะให้ทุกคนนั้นได้รู้ถึงข่าวประเสริฐข่าวดีนั้นว่าพระผู้ช่วยให้รอดได้มาบังเกิดบนโลกใบนี้นะครับไม่ใช่ให้เราไปพูดถึงสิ่งต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือการประกาศถึงเรื่องต่างๆนะครับในพระวจนะธรรมก็อยากจะให้เราได้ใช้ปากใช้ริมฝีปากในการที่จะพูดสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีนะครับในการที่เราจะพูด และก็ นำแสงสว่างไปยังชุมชนนั้นนะครับไม่ใช่เป็นปากที่นำ ความแตกแยกนำความมืดนะครับไปสู่ชุมชนหรือในองค์กรต่างๆนะครับแต่ให้เราเป็นทูตสวรรค์ในการที่จะพูดและในการที่จะประกาศข่าวดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาเทศกาลคริสต์มาสนี้ข่าวดีที่เราควรบอกและควรประกาศนะครับอย่างยิ่งนั่นก็คือการที่องค์พระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดบนโลกใบนี้ พระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทุกคนที่เป็นคนบาปไม่สามารถช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากความบาปนั้นได้แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นผู้นั้นเป็นผู้ที่มาเป็นค่าไถ่บาปให้กับชีวิตของเราทุกคนดังนั้นความหมายที่แท้จริงนะครับในการที่เราจะเป็นทูตสวรรค์ที่จะบอกข่าวดีนั้นคือ พระเจ้า พระบิดาได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดบนโลกใบนี้นะครับเพื่อ ความรอดและชีวิตนิรันดร์ที่จะมาถึงทุกท่านขอเราสงบใจอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ องค์พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาที่ได้มาบังเกิดบนโลกใบนี้เพื่อเป็นค่าไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนที่เป็นคนบาป ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรหมายทุกคนในการที่จะได้รับใช้พระเจ้าตามตะลันตามความสามารถ และตามหน้าที่ที่พระเจ้าทรงโปรดมอบหมายให้กับหลายคนนั้นตามชอบพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าสถิตหนุนนำอวยพรและเสริมกำลังทุกท่านในการที่จะได้รับพระพรอารมณ์ที่มาจากพระองค์ต่อจนครอบครัวของทุกท่านในการที่จะได้รับสันติสุขที่มาจากพระเจ้าด้วยเช่นกันข้าพเจ้าจึงขออธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ทุกสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการที่ เราทุกคนนะครับมีโอกาสได้มาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้ามีโอกาสรับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้าร่วมกันครับเชิญชวนคุณครูบุคลากรทุกท่านนะครับ ในเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับเราจะเริ่มในการนมัสการในส่วนของหอธรรมครูและบุคลากรของทางโรงเรียนผดุงราษฎร์นะครับแล้วก็ รวมถึงการถ่ายทอดออนไลน์นะครับเชิญทุกท่านในการที่จะรับพระพรนะครับในช่องทางออนไลน์นี้เช่นเดียวกันนะครับและเราก็เชื่อว่า เมื่อ เรามีโอกาสได้ประกาศมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องราวของพระเจ้านะครับพระพรของพระเจ้านั้นก็จะส่งต่อไปให้กับ อีก หลายๆชีวิตอีกหลายๆจิตวิญญาณอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกท่านครับขอบคุณครับ
รู้ไหม พระเยซู รักเธอ เธอ อยากจะรับมันหรือเปล่ มี มีของขวัญมามอบให้ ใจ ในใจนี้มีความรักมากมาย ส่งความรักพระเยซูจากใจฉันเป็นของขวัญให้เธอ เธอ อยากจะรับมันหรือเปล่า มี มีของขวัญมามอบให้ ใจ ในใจนี้มีความรักมากมาย ส่งความรักพระเยซูจากใจฉันเป็นของขวัญให้เธอ ส่งเพลงนี้มาให้เธอเป็นของขวัญแทนคำว่ารัก ในวันนี้ ถ้าหากเธอ